พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ศาสนาของจิตใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังคงจะสุขสบายกันดีนะครับ ทุกครั้งที่รายการนี้มาพบกับคุณผู้ฟังนะครับ เราก็ได้นำพระพรของพระเจ้า จากพระวจนะธรรมของพระองค์ มาหนุนจิตชูใจคุณผู้ฟังเป็นประจำนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับเพลงในรายการที่ทางเราได้คัดสรรเลือกมาให้กับคุณผู้ฟังฟังกันนั้น ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นไปได้ เราก็จะหาเพลงที่ค่อนข้างเก่าค่อนข้างมีความหมายที่เราหาฟังที่อื่นยากสักหน่อยนึงนะครับจะนำมาเปิดให้กับคุณผู้ฟังกัน นอกเสียจากว่าไม่สามารถที่จะหาเพลงที่มีเนื้อหา ที่มันเข้ากับเรื่องราวที่เราคุยกันได้ก็จำเป็นที่จะต้องนำเพลงที่เราทั้งหลายคุ้นเคยกันมาเปิดให้ฟังกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็ตั้งใจอยากจะผลิตรายการที่มีเพลงของคริสเตียนที่คุณผู้ฟังหาฟังกันยากมาเปิดให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน ถึงแม้ว่าคุณภาพการบันทึกเสียงการนำเสนออาจจะไม่ชัดเจนไม่แจ่มใส เหมือนกับเพลงที่ผลิตกันในยุคนี้สมัยนี้ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาช่วยปรับแต่งเสียง ปรับปรุงให้เสียงมีความไพเราะขึ้น แต่เพลงในสมัยก่อนนู้นจะเป็นการบันทึกเสียงในลักษณะที่เครื่องดนตรีก็จะบรรเลงไปพร้อมกันแล้วนักร้องก็จะร้องไปรอบเดียวจบเลยและมีการบันทึกเสียงเก็บเอาไว้ซึ่งมันมีความยากในการทำงานเพลงในสมัยก่อนนู้นนะครับ ถ้านักร้องร้องพลาดก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ถ้านักดนตรีชิ้นไหนพลาดก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ก็ทำให้เพลงออกมาค่อนข้างที่จะได้หัวใจได้ความรู้สึกจริงๆของเพลงนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของผมเองดังนั้นจึงพยายามจะหาเพลงแบบนั้นมาให้กับคุณผู้ฟังฟังพยายามจะรักษาเอกลักษณ์แบบนี้เอาไว้นะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ฟังที่ฟังรายการนี้ถ้าท่านคิดว่าท่านมีเพลงที่ค่อนข้างเก่านะครับจะเป็นเพลงที่อยู่ในเทปคาสเซ็ต หรือเป็นเพลงที่มีการบันทึกเสียงในรูปแบบของแผ่นเสียง ที่เป็นของคริสเตียน ที่ยังพอมีอยู่นะครับถ้าท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการเก็บรักษาในการอนุรักษ์และในการเผยแพร่ ให้กับพี่น้องคริสเตียนได้ฟังและอาจจะมีโอกาสได้นำมาผลิตใหม่ในโอกาสต่อๆไปคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้นะครับ โดยการจะส่งเข้ามาให้เราที่จะนำการบันทึกถ่ายข้อมูลให้อยู่ในลักษณะของรูปแบบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อที่จะสามารถเก็บรักษาเอาไว้และเราจะอาจจะมีโอกาสนำมาผลิตกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปเป็นการอนุรักษ์ช่วยกัน สิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นมรดกทาง ดนตรีของคริสเตียนในประเทศไทยของเรานะครับดังนั้นถ้าหากว่าเราจะช่วยกันคุณผู้ฟังมีเพลงที่คิดว่าเก่าแล้วก็เป็นประโยชน์จะสะสมเอาไว้ให้ผมช่วยดูแลเอาไว้ก็สามารถส่งเข้ามาในรายการของเรานี้ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว วันนี้ต้องขอขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ได้กรุณาส่งหน้ากากอนามัยที่เป็นของเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับมาหนึ่งหีบใหญ่กล่องใหญ่ ดีใจมากเลยครับขอบคุณมากๆจริงๆจากหัวใจของเราครับเพราะว่าลูกๆก็จะได้ใส่หน้ากากอนามัยที่มีลายการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับที่ผ่านมาเราก็จับของหน้ากากอนามัยที่ใช้ในทางการแพทย์สีฟ้าๆสีเขียวๆนั่นแหละครับ จับครอบจมูกให้ลูกไปโรงเรียนกันนะครับเอาตามมีตามเกิดก็ยังพอใช้ได้แต่ตอนนี้ก็เป็นรูปการ์ตูนก็น่ารักดีนะครับมีหลายสีด้วยทางเราขอขอบคุณจริงๆครับขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังนะครับที่ท่านกรุณาระลึกถึงว่าเด็กๆก็ต้องมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักที่เด็กอยากจะมีแรงจูงใจที่เขาจะใส่หน้ากากอนามัยนะครับบางทีก็ต้องบังคับกันเพราะว่าหน้ากากเป็นเหมือนของหมอของแพทย์ที่เราใช้กันทั่วๆไป ขอบคุณจริงๆนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านที่คิดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ซึ่งพวกเรามันเกินกำลังครับคิดถึงเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีราคามันก็ไม่สามารถที่จะจัดหามาได้ตลอดเวลาวันนี้เราได้มาหนึ่งหีบใหญ่นั้นเป็นพรและดีใจจริงๆขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ และมีพี่น้องคุณผู้ฟังบางท่านโทรมาถามสอบถามกันว่า เจลล้างมือแอลกอฮอล์หรือยาฆ่าเชื้อนั้นมีอยู่หรือเปล่านะครับมีพี่น้องท่านหนึ่งได้เคยส่งมาให้ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับหากว่าท่านสนใจมีความประสงค์อยากจะส่งมาให้ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับก็จะเป็นพรสำหรับพวกเรานะครับขอบคุณมากๆครับและขอบคุณสำหรับคุณอาธเนศนะครับที่ท่านกรุณาส่งตำรับตำราที่ลูกชายลูกสาวของท่านเคยใช้ตอนนี้ลูกๆโตกันแล้วเป็นแพทย์ไปแล้วนะครับเพราะเรียนหนังสือเพราะใช้ตำราเหล่านี้เตรียมในการสอบในการเรียนขอบคุณมากๆครับที่ท่านได้กรุณาส่งสิ่งของนี้ถือได้ว่ามีคุณค่าทางจิตใจสำหรับลูกของท่านสำหรับครอบครัวของท่านมาให้กับทางโครงการของเรานะครับผมก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้กระตุ้นเด็กๆนะครับในการอ่านในการตั้งใจเล่าเรียนในการศึกษาเพื่อที่จะ มีอนาคตที่ดีในอนาคตนะครับขอขอบคุณมากๆขอพระเจ้าอวยพระพรท่านครับซึ่งปีนี้เราก็ดีใจดีใจนะครับคนแรกที่ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในโครงการของเราครับที่มีลูกสาวของเราคนหนึ่งนะครับได้ติดคณะพยาบาลที่มหาวิทยาลัยพายัพนะครับเพิ่งมีครั้งแรกนอกเหนือจากนั้นก็เรียนพระคริสตธรรมเรียนสายอาชีพกันนะครับแต่เป็นพยาบาลก็เพิ่งมีคนแรกปีนี้แหละนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านที่ให้กำลังใจกับพวกเราทุกท่านที่ระลึกถึงเรานะครับถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดหมายเลขบัญชีที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ข้อมูลของรายการของเราครับในตอนท้ายของ YouTube ก็จะมีรายละเอียดพิมพ์ไว้ให้คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับขอขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านที่มีส่วนในพันธกิจนี้ด้วยดีตลอดมานะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราก่อนที่เราจะศึกษาในพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายวิงวอนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่จะประทานจิตใจที่เอาใจใส่ จิตใจที่สนใจในการที่จะให้การดูแลเอาใจใส่คนเล็กน้อยคนขัดสนคนที่ต้องการความรัก ขอพระเจ้าประทานหัวใจที่มีความรู้สึกซึ่งเป็นใจเนื้อของพระองค์ที่เป็นหัวใจของพระบิดา มาทดแทนใจหินใจที่แข็งกระด้างของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ที่จะสามารถมีความเข้าใจลึกซึ้งในชีวิตคนของพระองค์ในผู้เล็กน้อยทุกคนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสพบเห็น และที่จะมีความเข้าใจลึกซึ้งในพระคำของพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาร่วมกันในวันนี้ ขอโปรดประทานสติปัญญาความเข้าใจของพระองค์แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ทูลอธิษฐานขอรับการทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่ผมจะนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟังแล้วเราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับ อยู่ในพระกิตติคุณมาระโกครับบทที่เจ็ดเราจะศึกษาด้วยกันในข้อที่สิบสี่จนถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ พระธรรมมาระโก บทที่เจ็ดข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบสาม มีเนื้อความดังนี้ครับ แล้วพระองค์ทรงเรียกประชาชนอีก ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงฟังเราและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์ จะกระทำให้มนุษย์เป็นมลทินได้ แต่สิ่งซึ่งออกมาจากภายในมนุษย์ สิ่งนั้นแหละกระทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ใครมีหูฟังได้จงฟังเถิด ครั้นพระองค์ได้เสด็จเข้าไปในเรือนพ้นประชาชนแล้ว เหล่าสาวกก็ได้ทูลถามพระองค์ถึงคำอุปมานั้น พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ถึงท่านทั้งหลายก็ยังไม่เข้าใจหรือ ท่านยังไม่เห็นหรือว่า สิ่งใดๆแต่ภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์จะกระทำให้มนุษย์เป็นมลทินไม่ได้ เพราะว่าสิ่งนั้นมิได้เข้าในใจ แต่ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป ที่ทรงสอนอย่างนี้ก็เป็นการประกาศว่า อาหารทุกอย่างปราศจากมลทิน พระองค์ตรัสว่า สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าจากภายในมนุษย์คือจากใจมนุษย์มีความคิดชั่วร้ายการล่วงประเวณีการลักขโมยการฆ่าคน การผิดผัวผิดเมีย การโลภความอธรรม การล่อลวงของเขา ราคะตัณหาอิจฉาตาร้อน การใส่ร้ายความเย่อหยิ่งความบัดซบ สารพัดการชั่วนี้เกิดมาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน คุณผู้ฟังครับไม่ว่าศาสนาใดๆในโลกนี้นะครับ จะต้องมีพิธีกรรม มีส่วนเกี่ยวข้องและคู่ไปกับศาสนานั้นๆพร้อมกับหลักคำสอน ถ้าศาสนาไม่มีพิธีกรรมไม่มีวิธีการปฏิบัติก็แทบจะพูดได้ว่าไม่สามารถเป็นศาสนาได้ ดังนั้นจึงเป็นช่องว่างที่มีหลายครั้งมีมนุษย์หรือมีผู้คนที่มีบทบาทในสมัยก่อนนู้นในยุคบรรพบุรุษก็ได้เพิ่มเติมความคิดเห็นได้เพิ่มเติมลักษณะกฎระเบียบต่างๆเข้าไปกับพิธีกรรมต่างๆส่งทอดมาจนถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลังในปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่าจะต้องปฏิบัติตามซึ่งทั้งๆที่บางส่วนนั้นมนุษย์เป็นผู้ที่ปรุงแต่งเพิ่มเข้ามาในภายหลังทั้งนั้นนะครับ แม้แต่คริสเตียนเองก็หนีไม่พ้นกับกระบวนการแบบนี้ครับซึ่งในสมัยคริสตจักรยุคแรกที่พระเยซูคริสต์ได้นำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็กำลังมีการขัดแย้งกันระหว่างกลุ่มผู้นำศาสนาในช่วงนั้นที่เขานับถือในรูปแบบของเป็นพี่น้องชาวยิวอย่างเข้มข้นและพระเยซูนำการปฏิรูปเข้ามาดังนั้นเราจึงเห็นว่ามีความขัดแย้งระหว่างพระเยซูกับผู้นำศาสนานะครับ พระเยซูได้ทรงเตือนถึงศาสนาที่ยึดถือแต่เพียงพิธีกรรมและกฎเกณฑ์ภายนอกซึ่งมันแตกต่างจากความเชื่อที่พระองค์ได้ประกาศสั่งสอน ที่มันจะต้องมาจากสัมพันธภาพมาจากจิตใจภายใน และสำแดงออกมาด้วยความศรัทธาและความเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้า เช่นเดียวกันนะครับกับพิธีการชำระล้างมลทินบาปที่ไม่สามารถที่จะลบล้างมลทินบาปของเราได้การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดในการรับประทานอาหาร มันก็ไม่ได้สามารถที่จะช่วยป้องกันพวกเราให้พ้นจากมลทินบาปได้เช่นเดียวกัน ความบาปได้เข้ามามีอำนาจภายในตัวของเราเพราะการล้มลงในธรรมชาติบาปของพวกเรา และไม่มีใครเลยสักคนเดียว ที่เป็นคนเคร่งศาสนามากที่สุดจะสามารถหลุดพ้นจากความผิดความบาปได้ แม้กระทั่งพวกที่เศร้าโศกเสียใจเพราะความบาปมากที่สุด เพราะเมื่อมีสถานการณ์ที่เหมาะสมทุกคนก็สามารถที่จะถูกชักจูงให้กระทำความชั่วต่างๆนานาที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ศาสนาที่แท้จริงจึงจะต้องมาจากความรู้แจ้งภายในตัวของเราเองความสัมพันธ์จาก ก้นบึ้งของจิตใจของเรา และมันจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ในฤทธิเดชที่จะสามารถช่วยเราให้เอาชนะธรรมชาติบาปของเราได้ พวกเรา จะต้องเติบโตขึ้นในความรู้แจ้งถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความล่อลวงของพวกเรา และจะต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจและเป็นความใคร่ความปรารถนาของพวกเรา การสำนึกรู้แบบนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราทุกคนนั้นต่างก็มีแนวโน้มที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงและเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับความเป็นจริง เพราะว่าเรามีความเย่อหยิ่งมีความทะนงของตัวเราเองอยู่อย่างมากมาย การที่จะมองเห็นตนเองได้อย่างชัดเจนบางครั้งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ผ่านความล้มเหลวมาแล้ว และบ่อยครั้งก็มาจากการเตือนสติของมิตรสหายที่สัตย์ซื่อของพวกเราเท่านั้นเองนะครับ แม้แต่พวกสาวกของพระเยซูก็ยังฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์สอน พวกเขาจึงจะต้องฝึกฝนตัวเองต่อไปเพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นในการที่รับรู้ถึงความเป็นจริงในจิตใจของตัวเองนะครับ คุณผู้ฟังครับมีคำพูดที่กล่าวเอาไว้ว่าการรู้จักพระเจ้านั่นก็คือการรู้จักตัวเองและการรู้จักตัวเองนั้นก็คือการรู้จักพระเจ้า แล้ววิธีการที่เราจะเพิ่มพูนการรู้จักตัวเองและเพิ่มพูนการรู้จักพระเจ้านั้นเราทำได้ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนด้วยการศึกษาพระคำของพระเจ้าขอพระเมตตาคุณที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะสอนเราที่เราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นบันไดขั้นหนึ่งนั้นก็คือต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องสามัคคีธรรมต้องนมัสการพระเจ้า ถ้าไม่ทำสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเติบโตและจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการใช้เวลาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันการแบ่งปันข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าด้วยกันจะทำให้เรารู้จักตัวเราเองมากขึ้นและทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นและดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ให้มากขึ้นไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของข้าพเจ้าอีกต่อไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
โอ้พระคริสต์ ที่รักของข้า ข้าปรารถนา พำนักในพระองค์ ด้วยเหตุพระทรง เป็นความรักมั่นคงเรื่องเดชยิ่งยงเด่นเหนือพระใด โอ้พระคริสต์ ที่รักของข้า ข้าเที่ยวสหา ตามพระโดยสุดใจ โปรดยืนหาทาโอบอุ้มรักข้าไว้ให้เข้าอยู่ในพระสวงอันวิสุทธา ทั่วใต้ฟ้ากว้างใหญ่สุดไกล หามีพระใดช่วยให้รอดพ้นเป็นทาสบาปนา พระคริสต์นามเดียวศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิเดชา วายชนสามวันฟื้นมาเป็นเหตุให้ข้าพ้นความตาย โอพระคริสต์ พระทรงราคา มั่นคงนักหนา ทรงรักไม่เสื่อมคลาย หากขาดพระคริสต์ ชีวิตไร้ความหมายจะอยู่จะตายเพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทั่วใต้ฟ้ากว้างใหญ่สุดไกล หามีพระใดช่วยให้รอดพ้นเป็นทาสบาปนา พระคริสต์นามเดียวศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิเดชา วายชนสามวันฟื้นมาเป็นเหตุให้ข้าพ้นความตาย โอพระคริสต์ พระทรงราคา มั่นคงนักหนา ทรงรักไม่เสื่อมคลาย หากขาดพระคริสต์ ชีวิตไร้ความหมายจะอยู่จะตายเพราะพระองค์เพียงผู้เดียว